โอเคครับวันนี้สิพามากินกาแฟครับ หากินกาแฟครับกาแฟ อยู่แถวอำเภอองครักษ์ครับ ไปหาเบิ่งกาแฟน้ำกันครับเป็นครับ อยู่ทางพุ่นนะครับพุ่นนะพูนร้านเขาครับ จอดรถแล้วครับแอร์ ออนทัวร์ของเขาครับวันนี้ จอดรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวข้ามไปกินกาแฟกันครับข้ามพุ่นครับ ข้ามพุ่นเป็นร้านกาแฟครับ ซื้อหยัง พูดนี่ชานชาลา22ครับ ร้านกาแฟครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ โอเคครับ กับสวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับเมื่อนี้ ผมแอร์ ออนทัวร์ช่อง Channel แอร์ ออนทัวร์ครับ สิพามากินกาแฟครับเมื่อนี้ อยู่แถวอำเภอองครักษ์ แถว นครนายกครับทางออกมาจากลำลูกกามาองครักษ์แล้วก็ เส้นตัดไปหา นครนายกครับ รังสิตนครนายกออกมาทางนี้แหละครับ อยู่ประมาณคลอง22ครับอำเภอองครักษ์ครับหรือตำบลพระอาจารย์อย่างนี้ครับ นี่ครับดูข้างหน้าร้านกาแฟครับสวยครับสไตล์ แบบทุ่งๆครับมีทุ่งนานะพระขางมุนครับเดี๋ยวเดินเข้าไปชมกันครับ โอเคครับ วันนี้อากาศร้อนแน่จังหน่อยตอนเที่ยง ภาพชัดเจนดีครับเสียงก็ชัดเจน มีสะพานเดินข้าม เข้าไปในร้านเพิ่นครับ นี่นะครับซื้อร้านชานชาลา22คาเฟ่ครับ เป็นสไตล์คาเฟ่กาแฟมีอาหารเครื่องดื่มครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับภายในของเพิ่นครับ นี่ทางเดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปดูนำกันครับ เวลาเปิดเพิ่น9 โมงถึง 18 นาฬิกาหรือ 6 โมง เดินเข้าไปภายในครับ จะเป็นที่สั่งอาหาร อันนี้เป็นที่นั่งกินครับข้างบน มาดูนำกันครับ เดินเข้ามา ทีแรกก็จะมา เส้นซื้อกันครับ จะมีที่เส้นสื่อครับ แล้วก็ ล้างมือก่อน ข้างในก็จะเป็นที่สั่งอาหารครับ ข้างในเพิ่น เดินทางนู้นก็จะเดินลงไป ที่นั่งกินครับ ข้างบนนี่ก็มีครับ ทางขึ้นไปข้างบนสวยครับแต่ มีน้องหมามาได้เป็นนั่งข้างล่างครับ มีที่เด็กเดินเล่นด้วย
เรียบร้อยเก็บขยะไอ้นี่
ครับสวย
โอ้เดี๋ยวแม่จะให้พ่อทำที่บ้าน
มีที่นั่งเล่นด้วยครับเนี่ย ลงไปนอนนะ ทางนู้นก็จะเป็นที่นั่ง เต็นท์มีเต็นท์ ร่ม มีที่นั่งด้วยครับทางนี้ ที่นั่งน้ำครับเนี่ย แถวนี้ครับสวย เป็นถนนทางเข้ามาครับ ที่เดินเล่น สไตล์ คาเฟ่ ชานชาลาของเขาครับ รถไฟ ชานชาลาคือรถไฟนะ ที่จอดรถไฟครับ เดี๋ยวพาไปกินน้ำกันครับท่านนี่ พาไปกินน้ำก่อน โซดาอัญชันครับ กินน้ำเย็นๆกัน พักผ่อนกัน เดี๋ยวสั่งน้ำเปล่ามา อาหารก็จะมีประมาณนี้ครับ ข้าวคลุกกะปิครับน่ากินครับ ยำยังไงยำทะเล มันก็จะเป็นปีกไก่ทอดครับอาหารกินง่ายๆครับ รวมทั้งหมดนี่ก็ประมาณ400 บาทครับบ่แพงครับ อาหารวันนี้ มีน้ำ กินน้ำครับนี่น้ำดื่มแบบธรรมดาก็มีครับ นอนแบบชิวๆเลยครับ นอนคนนอนกิน <laughs> ทางนู่นสวยวิวสวย นี่ก็จะเป็นสวนครับผม นี่เป็นคลองปลาครับ โอเคครับ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วครับ วันนี้พาเดินเที่ยวครับ ดูคาเฟ่เขาครับ ว่าเป็นยังไง ของชานชาลา22ครับแถว คลอง22อำเภอ องครักษ์ครับ เป็นสไตล์ค่ายสถานีรถไฟครับ เขาจะเห็นประมาณนี้ครับ รูปแบบของร้านอาหารนะครับจะมีกาแฟอาหารเครื่องดื่มให้กินนะครับ แต่สิเดินชมน้ำกันครับบัดนี้ช่วงกินข้าวอิ่มแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นที่ถ่ายรูปข้างบนก็จะเป็นที่รับประทานอาหารครับ เดินเที่ยวไปน้ำกันครับนี่ครับ บรรยากาศภายใน มีที่เปนั่งเล่นด้วยครับนี่ แล้วก็นั่งรอรถไฟ สไตล์คน นั่งเล่นเลยครับนี่ คือ ยังเคิน ซิ่งชาเปร นั่งชิวๆเล่นครับ นี่มาแรกน่าจะดีนะอากาศดี ข้างก็เป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำมีบัวเล็กๆเดินแดดไปเลยครับเดินตามร่มๆไปนี่แหละ สวยครับบรรยากาศดี บ่ร้อนเที่ยงๆอะไรเพราะมีต้นไม้ ให้ หลบ แดดได้ครับ ส่วนนี้ที่โล่งๆเข้าบ่ไปเดินร่มๆเนี่ย เดินดูร่มๆครับ ภายในเพิ่นครับ เขาก็บ่ไปถ่ายข้างในปานใดหรอกให้เบิ่งครับ ข้างนอกแบบนี้ครับ นู่นครับคนกินอาหารครับ อยู่ท่านู่นครับกับหมาครับ เป็นซุ้มๆนี่ครับ นี่ครับข้างบนครับ เป็นที่รับประทานอาหาร นี่เป็นซุ้มๆครับท่านนี่ เดินดูชมบรรยากาศด้วยกันครับ นั่งกินเป็นซุ้มๆอยู่ครับ แล้วก็เป็นมีสระบัวครับ มีสระบัว ชมบรรยากาศด้วยกันครับ แถวหนองบัวครับ นี่ บัวแดง บัว เล็กๆเนี่ย ท่านี้ก็จะเป็นที่นั่งกันตอนเย็นมั้งครับนั่งสวย เป็นป่าไผ่ ปลูกต้นไผ่ครับ มองไปทางนู้นก็จะสวยครับเป็นวิว หนองน้ำแล้วก็มี ซุ้มนั่งกินอาหารครับ บรรยากาศดีครับ แถวนี้ นี่ก็จะเป็นร่มนั่ง เล่นได้ครับลม น่าจะต้อง ทำความสะอาดนะครับตากแดดเห็นโควิดกันจะบ่มีหรอวะ นั่งเล่นได้ย่ำตอนเย็นมั้งครับ ที่นั่งเล่น นู้นก็จะเป็น ข้างบนนั่งชมวิวได้ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งครับข้างบน วิวข้างบนดูทุ่งนา มาชมวิวทุ่งนาด้วยกันครับ ทุ่งนาทุ่งนาทางไหนนี่ไง ทางนี้ ร้อนร้อนหลบแดดกันครับ เดินว่าเป็นทุ่งนาครับท่านนี่ ทุ่งนาแถวอำเภอองครักษ์ครับ นี่ครับทุ่งนาครับ แถวนี้เป็นทุ่งนาครับรอบๆเขาเจ้าทำนาให้กัน คือจังทางบ้านเฮานะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางคาเฟ่มันครับ เดินชมบริเวณรอบๆน้ำกันครับ วิวสวยครับ สถานที่เพิ่น โอเคอยู่ น่ามาพักผ่อนครับ กลางวัน เย็นดี อันนี้ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ไปดูกัน เป็นห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสวยครับห้องน้ำเขา ห้องน้ำชายครับท่านี้ เป็นห้องน้ำชายครับเยี่ยวอะไรครับท่านนี่ นี่ไงห้องน้ำก็ดูดีครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือครับ เดี๋ยวเขาก็กินข้าวมาเมื่อกี้ล้างมือครับ ล้างมือจากน้อย จากทำธุระห้องน้ำเสร็จครับเดินมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ชมวิวเหมือนกันครับ เป็นที่นั่งเหมือนกันครับ วิวสวยครับ จะเป็นข้างๆครับสร้างเขามา ที่จอดรถทางโน้นครับ ที่จอดรถ เดินชมวิวเหมือนกันครับวิวดอน วิวแดดฮอนแดด มีเรือด้วย ที่เรือขี่เรือด้วย น่าจะปั่นเนาะครับ น่าจะขี่ฟรีมั้งปั่นชมวิว เรือถีบ เรือเป็ด ลงไปขี่ได้ วิวสวยครับ ดู360องศาด้วยกันครับ บนนี้เป็นที่สร้างอาหารครับ สวัสดีครับน้อง <laughs> จะถ่ายข้างบนด้วย ชมข้างบนด้วยกันครับ เป็นบันไดเดินขึ้นไป คนมาถ่ายรูปเยอะครับแถวนี้สวย ชั้นแรก ดูครับที่จอดรถครับ นี่เข้ามา ครับวิวสวยครับ มองไปไกลๆนะครับ นู่นครับสระน้ำ ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ริมนู่นครับ วิวสวย บนก็จะเป็นที่ นั่งรับประทานอาหารนะครับ ข้างบน นี่ไง ที่นั่งรับประทานอาหารครับ ถ้ามาคนเดียวก็นั่งนี่ กินกาแฟ นู่น บรรยากาศเย็นดีครับ ลมพัดเย็นดีข้างบน สบายเลย นู่นตรงนาเตอยู่ นาเตนั่งท่านกับแม่ ข้างล่าง ข้างบนเย็นกว่าครับ วิวข้างบนเย็นกว่า มีที่นั่งด้วย กินกาแฟชิวๆ เย็นดีครับข้างบน บรรยากาศดีด้วย ที่นั่งรับประทาน กาแฟครับ ผู้ใดสนใจก็มานั่งกินนะครับกาแฟแถวนี้ครับ บรรยากาศดีครับ ชานชาลา22ครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้นะครับสำหรับการทัวร์ลิงของผม แอร์ ออนทัวร์ของเฮาครับก็กราบขอบพระคุณ FC ใหม่ๆที่เขามาติดตามแล้วก็ FC เก่าเลยครับขอกราบขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้การติดตามรับชมทุกคลิปครับ สำหรับน้องทางเพิ่มสินก็โอเคติดตามกันดีครับ ทางเพิ่มสินทาง กรุงเทพเฮานี่แหละ น้องชินตาครับขอกราบขอบคุณอะไรครับ FC ตัวยงของเฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มี ภาพสวยๆให้เบิ่งประมาณนี้แหละครับ ก็ขอให้ติดตามคลิปแอร์ทัวร์ของเฮาตลอดไปครับแต่จะหาไทย ที่สวยๆให้เบิ่งครับที่ท่องเที่ยวใหม่ๆครับผม สำหรับแอร์ ออนทัวร์ของเฮาบ่มีหยังก็ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ
แม่กินยำกับปีกไก่เฉยๆกินยำแม่ไม่ค่อยกินเยอะหรอกแม่กินในรถมาเยอะแล้ว
มัน
กินทอดมันกินหมู
แซ่บ แซ่บแฮง
หมูวุ้นเส้น
นอนพักผ่อนก่อนเด้อบัดนี้ ยังว่ากัน
จะโอเคเนี่ยข้าวกะปิอร่อย